ดีแค่ไหน ออฟฟิศและบ้านอยู่ในที่เดียวกัน ทำเลทองกลางเมืองเชียงใหม่ ใกล้ศูนย์ราชการตลาดบ้านท่อ และถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ แนะนำ PatanHomeOffice ออฟฟิศสามชั้น บนถนนโชตนา ยี่สิบสอง น้ำไม่ท่วม เดินทางสะดวก เข้าออกได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนโชตนา ถนนสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี หรือถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ ใกล้ทุกจุดสำคัญในเมืองเชียงใหม่จริงๆ อาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก แข็งแรง ใช้วัสดุคุณภาพสูง พื้นไม้ลามิเนตหนา หนึ่งจุดสอง มม บันไดไม้แท้ทั้งแผ่น สุขภัณฑ์อเมริกันสแตนดาร์ด พร้อมถังน้ำและปั๊มน้ำ หนึ่งพัน ลิตร เข้าอยู่ได้ทันที ราคาเริ่มต้นเพียง สี่จุดหนึ่ง ล้านบาทเท่านั้น ถูกกว่าทาวน์โฮมใหม่ในย่านเดียวกันเกือบล้านบาท และมีเพียง แปด ห้องเท่านั้น หมดแล้วหมดเลย ที่นี่เหมาะทั้งอยู่อาศัย ทำออฟฟิศ โฮมออฟฟิศ หรือปล่อยเช่าก็ได้กำไร ที่นี่คือใจกลางเมืองเชียงใหม่ แหล่งธุรกิจ แหล่งท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง สนใจโทรเลยวันนี้ ติดต่อคุณสมชาติ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด เก้า คุณอุไรรัตน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หรือแอดไลน์ก่อนจะปรับราคา ลงทุนวันนี้เพื่ออนาคตที่เติบโตอย่างแน่นอน PatanHomeOffice